สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเพื่อนๆนะครับ ให้ได้ฝึกกันนะครับ แบบฝึกหัดนี้มีประโยชน์ทั้งในแง่ของการจำ คู่เสียงของโน้ตในสเกล แล้วก็ยังได้ฝึกการดีดลักษณะของมือขวาที่เรียกว่า Hybrid Picking ด้วยนะครับ มันคืออะไร Hybrid Picking นะครับ ก็คือการดีดสลับระหว่างนิ้ว กลางนะครับกับ pick กีตาร์นะครับ ทีนี้แบบฝึกหัดที่จะใช้ฝึกมันจะอยู่ใน สเกล C major นะครับ ก็คือแบบฝึกหัดแรกจะเล่นเป็น คู่ 3 นะครับ เราจะใช้ pick ดีดตัวที่ 1 แล้วก็ใช้นิ้วเกี่ยวตัวที่ 3 จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ กลับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะขึ้น PDF ให้ดูนะครับ ช้าๆนะครับ นะครับ แล้วก็แบบที่ 2 ทีนี้เราจะขยับมาจากคู่ 3 เป็นคู่ 4 บ้าง ก็คือถ้าในคีย์ C ก็เป็นโน้ต C กับโน้ต F นะครับ ก็จะเป็น ไล่กลับครับ นะครับ อีกสักหนึ่งรอบครับ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคู่ 5 บ้าง ก็คือโน้ต C กับโน้ต G นะครับ ไล่กลับครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ อีกสักหนึ่งรอบครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นคู่ 6 นะครับ ก็คือโน้ต C กับโน้ต A นะครับ ไล่กลับนะครับ ก็ นะครับอีกสักหนึ่งรอบครับ ไล่กลับครับ นะครับก็คือ ถ้าเรามาวิเคราะห์เราก็จะสามารถรู้ถึงคู่เสียงได้สมมุติเราเล่น improvise scale ในคีย์ C นะครับ เราอยากจะเล่นคู่เสียงเป็นคู่3หรือว่าจะเล่นเป็นคู่4หรือจะเล่นเป็นคู่5ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นโน้ตที่ มันฟังแล้วมันดู แข็งแข็งหน่อยส่วนมากเราจะเล่นเป็นคู่8นะ ถ้าเราเล่นคู่5 มันจะดูแข็งแรงไปหน่อยผมในความรู้สึกนะฮะแล้วก็ถ้าเล่นเป็นคู่6เราอาจจะเล่นในลักษณะของการ เหมือนพอเราเล่น double stop ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ